สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้นั่งอยู่กับคุณอะไรครับ
จุ๋มค่ะ
คุณจุ๋มเป็นคนจังหวัดมหาสารคาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะสอบถามนะครับคุณจุ๋มว่า
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะมาตัดผมกับช่างใหญ่ทั้งที่ ช่างตัดผม ก็เยอะแยะ แล้วก็
อืม
อาจารย์ในช่อง YouTube ของช่างใหญ่ก็มีหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โกแฮนด์เมดชลบุรีอาจารย์ออส
อืม
พุทธมณฑลสาย3นะครับแล้วก็อาจารย์อะไร อาจารย์สายยันและก็อาจารย์อื่นๆหลายๆท่าน ทำไมถึงเลือกช่างตัดกับช่างใหญ่เพราะอะไร
อืม อืมก็หาช่างมานานแล้วค่ะที่ตัดด้วยเทคนิคประมาณนี้ค่ะที่ใช้กรรไกรอันเดียวแล้วก็
ครับ
คือทั้งสไลด์ทั้งนู่นทั้งนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรรไกรด้ามเดียวใช่ไหม ทั้งตัดตรงตัดซิกแซกตัดสไลด์ได้กรรไกรด้ามเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าช่างที่ตัดมาส่วนมากจะใช้ไม่เป็นเคยเจอช่างอยู่ค่ะคนหนึ่งค่ะนานเมื่อนานมาแล้ว
อ๋อครับ ชื่อช่างอะไรเผื่อเขาดู
จำไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะมันนานเกิน
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงค่ะเขาใช้เทคนิคใกล้เคียงกันเลยอะค่ะที่ใช้กรรไกรอันเดียวค่ะ
อ๋อเป็นผู้หญิง ครับ ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เลิกแล้วแล้วก็พยายามหาช่างที่ซอยผมโอเคโอเคแล้วแบบไม่ต้องใช้กรรไกรเยอะ
ครับ
เราใช้กรรไกรอันเดียวแล้วแบบใช้เทคนิคได้หมดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับก็เลยรู้สึกชื่นชอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนคุณโดนช่าง
ครับ
ใช้กรรไกรสไลด์เนี่ยคุณรู้สึกเจ็บสะดุ้งไหมปี๊ดปี๊ดไหม
เอ่อ สะดุ้งค่ะ
สะดุ้ง
<laughs> เพราะว่าจะไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่าเขาพวกกรรไกรที่อะไรนะซิกแซกหรืออะไรพวกฟันปลาตัดออกมาทีไรผมมันไม่เคยแบบ
กรรไกรฟันปลา มันไม่ทิ้งธรรมชาติ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มันจะพุนฟูๆหน่อย
ใช่ใช่แล้วก็บางทีก็น้ำหนักมือช่างบางคนเขาไม่
น้ำหนักแรงไป
แรงไปไอ้นี่ไปผมก็แหว่ง <laughs> ผมก็แหว่ง
อ๋อครับ แล้วน้ำหนักของช่างใหญ่เป็นยังไงบ้างที่ใช้ให้
โอเคค่ะ
ก็คือรับได้
น้ำหนักดีค่ะน้ำหนักดีมากเลย
ไม่เจ็บไหมรู้สึกเจ็บบ้างไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่เจ็บ
อ๋อครับ
ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อแล้วช่างคนเดิมเขาเป็นไงบ้างเขาตัด
ผิวดี ช่างคนเดิมประมาณนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนี้เลยน้ำหนักเขาพอๆกันใช่ไหม
พอๆกันเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับก็ ช่างที่ตัดผมรุ่นใหม่เนี่ยส่วนมากจะใช้ไม่ค่อยเป็นกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เท่าที่ไปลองมานะคะคือแบบไม่เป็นเลยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> ครับ
<laughs> บางคนจับกันมาอ้าวอ่อยแล้วเริ่ม
เอ๊ะดูท่าทางนี่จะรอดไหมหัวฉัน
<laughs> เออใช่ใช่ค่ะ
จะรอดไหมหน้าม้าฉันจะอยู่เท่าเดิมเนอะความหนาเหินทุกทีเหินใช่ไหม
เหินทุกทีค่ะ เพราะว่า
แล้วก็ เป็นไงมั่งหลังโควิด
ค่ะ
เปิดประเทศแล้วเป็นไงมั่งโควิดเปิดประเทศแล้ว
อืม ก็เปิดประเทศก็ยังปกติอยู่ค่ะยังไม่รู้เรื่องว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
ยังปกติ แล้วคุณมุมมองของคุณเราคิดว่ามันจะมีระลอกใหม่ขึ้นมาอีกไหม
ค่ะ เอออันนี้ไม่ขอเดาค่ะ
ไม่ขอเดาอยากให้มันไปไวๆใช่ไหมอยากให้มันลงทะเลไปเลย
ใช่ ไม่ค่ะก็คืออยากให้มันแบบเปิดทำมาหากินได้อะค่ะ
พวกเราเหนื่อยแล้ว ครับ
ก็คือแบบมัน2 ปีมันเบื่อแล้วอะเงินมันหมดแล้วอะ
มันมา2 ปีเรือนเก็บ บุญเก่าเขาเรียกบุญเก่า
ใช่ใช่บุญเก่ามันหมดแล้วอะค่ะ
หมดแล้วร่อยหรอแล้ว
ใช่ค่ะใช่กิน
เราอยากจะทำมาหากินทันที
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแถวบ้านเป็นไงบ้างแถวจังหวัดมหาสารคามเป็นไงบ้าง
อืมก็ไม่มันก็มีบางอำเภอที่ติดบางอำเภอก็ไม่มีนี่ใช่ค่ะเป็นบางที่
ก็ไม่ติดใช่ไหม เพราะต่างจังหวัดบ้านนอกเราก็จะห่างๆกันอยู่แล้วอยู่บ้านใครบ้านมัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ไม่ค่อยไปสูงสิงไม่ค่อยไปมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะ
ใช่ งานใช่งานเขาก็ไม่ให้จัดอะไรไม่ให้จัดอะไรเงี้ยมันก็เลยไอ้นี่แต่เปิดมาก็ยังไม่แน่อะค่ะ
ใช่ใช่ แล้วแถว
ค่ะ
กม8แถวนู่นน่ะมีนบุรีเป็นไงบ้าง
กม 8 ก็มีในตลาดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เยอะค่ะก็ปิดปิดอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้อะค่ะก็เหมือนทั่วๆไปค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็ปิดทำความสะอาดอยู่แล้วครับครับ โอเคก็ เศรษฐกิจมองถึงเศรษฐกิจว่าหลังจากเปิดประเทศนี่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมการจับจ่ายใช้สอย
อืม ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาดีขึ้นแน่เพราะเมืองไทย
ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวเท่านั้น
<laughs> อาศัย ท่องเที่ยวใช่ค่ะใช่
นะครับก็ให้กำลังใจผู้ประกอบการ
เป็นหลัก ใช่ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะโรงแรม
ใช่ค่ะทุกอาชีพแล้วกันค่ะทุกอาชีพเลยค่ะใช่ใช่
ร้านอาหาร ใช่ไหม คนขับรถแม้กระทั่งทำงานกลางคืนด้วย
ใช่ ใช่
เดือดร้อนไปหมดเลย
เดือดร้อนไปหมดค่ะพวก
โอเค
ค่ะ
ว่ามีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนไหม
อืมไม่ต้องฝากแล้วกันค่ะก็อยู่ๆก็ยังไงก็อยู่ให้รอดอะ
ให้กำลังใจเขา <laughs> อยู่ให้รอดนะ
<laughs> รอดไม่รอดก็ต้องรอดอะ
<laughs> ก็ต้องอยู่ให้มันได้
<laughs> ใช่ใช่
และที่สำคัญทุกคนต้องมีอาชีพ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะอะไรมันจะได้ไม่เป็นภาระ
แต่อาชีพรองก็ดีนะผ้าผมนี้คือยังไงก็ยังพอมีงานอยู่นะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ตัดผมตัดผ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่พวกตระกูลช่างทั้งหลายอะค่ะ
อืมครับเพราะมันจำเป็น
คือ ใช่ค่ะใช่
ที่จะต้องตัดผมกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนหลังจากเขาเปิดประเทศมาเนี่ย
อืม
ผมบางคน3 เดือน6 เดือนนะ
ใช่ค่ะ
ยาว <laughs> กันเฟื้อยเลย
เพราะยังไงเพราะยังไงคนก็ต้องตัดผม
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ตัดก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับครับ
แล้วผู้หญิงยังไงก็อยากสวยอะค่ะ
อยากสวยใช่ไหม
ใช่ยัง
ก็เลยต้องดิ้นรนหาช่าง
ใช่ค่ะถ้าเจอช่างดียังไงก็อยู่ไกลขนาดไหนก็ต้องมา
หาช่าง ใช่ครับแพงแค่ไหนเราก็สู้ราคาใช่ไหมเพราะว่าเราอยากสวย
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็อย่าแพงมาก
<laughs> ครับครับก็วันนี้นะครับขอบคุณนะครับคุณจุ๋มนะครับสารคามแล้วกันผมชอบคนสารคามเพราะว่าคนสารคาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนเก่งนะ เท่าที่ผมคบนี่เท่าที่นี่ที่จำได้คนที่สี่ที่ห้านะ
อืม อ๋อ
ก็คือคนสารคามเขาจะมีความเป็น
อืม
นักคิดนักเขียนแล้วก็
อืม
จะคิดซับซ้อน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ มองลึกอ่ะ
อ๋อนึกว่าบ้าๆบอ
<laughs> บางคน <laughs> ก็ฉีดวัคซีนยังเนี่ย
ๆเรียบร้อยค่ะสองเข็มแล้วค่ะ
ยี่ห้ออะไร
แอสตาค่ะ
มีอาการยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะปกติมาก
ฉีดที่ไหนฉีดที่ไหนฉีดที่ไหน
ศูนย์ไทย PBS ค่ะ
ไปฉีดที่ไหนฉีดที่ไหล่หรือว่า
ก็เนี่ยค่ะ
ข้างหนึ่งหรือสองข้าง
ก็ครั้งเดียวเนี่ยค่ะ
ข้างเดียวแต่สองครั้งถูกไหม
สองเข็มค่ะใช่ค่ะครั้งเดียวสองเข็ม
อ๋อ รู้สึกเป็นไงบ้าง
นี่คือปกตินะคะไม่มีอาการ
ของคุณต้องสี่เข็ม
<laughs> เหมือนหรือว่าเขาฉีดน้ำเปล่าให้ก็ไม่รู้
อย่าไปพูดอย่างนั้น เขาน่าจะฉีดวัคซีนแล้วไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกเลยเลย
เออแค่เจ็บต้นแขนแบบวันรุ่งขึ้นอะค่ะแขนก็เจ็บแล้วก็บวมนิดนึงแต่ว่าอาการอย่างอื่นไม่มีค่ะ
ของผม ฉีดซิโนฟาร์มนะครับก็
อืม อืม
ปวดแขนไป2วันเข็มแรกนะเข็มที่ 2นี่ปวดไป3วัน
อ๋อ
ทีแรกผมว่าจะให้เขาฉีดเขาหมอเขาจะฉีดใต้ไหล่3นิ้วใช่ไหม
อ๋อ เออ เออใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมว่ารอบเข็มที่2จะให้ฉีดด้านขวาแต่ผมใช้งานจับกรรไกรด้านขวา
อ๋อ ใช่ ด้านขวาถ้าถนัดขวาไม่ได้
ผมก็เลย ถ้าผมยกแขนไม่ขึ้น ลูกค้าต้องจับผมได้แน่ว่าช่างปวดแขนแน่ๆก็เลยให้เขาฉีดซ้ำด้านซ้าย
<laughs> ทำ ใช่ ใช่นี่ก็ขีดซ้ำด้านซ้าย
ก็คือ
ค่ะ
ซ้ายก็แค่ประคองจับหวีจับเส้นผมก็ยังคิดว่าน่าจะรอด
อื ม แต่นี่คือไม่มีปัญหาไงเพราะว่าแอสตามัน3 เดือนแล้วค่อยฉีดอีกเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเห็นว่าเขาจะ boost อีกใช่ไหม
น่าจะ
จะ boost จะ mix
อาจต้องบูทค่ะ
กัน
ฉีดให้มันครบอะจะได้เปิดทำมาหากินได้เออ
ใช่ไหมโอเควันนี้ขอบคุณนะครับคุณจุ๋มนะครับที่อนุญาตให้ถ่าย
ค่ะ ค่ะ
YouTube แล้วก็สัมภาษณ์พิเศษนะคนสารคามคุณสัมภาษณ์พิเศษคุณจุ๋มมหาสารคามแล้วกันที่
ค่ะ
ชื่นชอบการตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะครับก็นักเรียนช่างพี่น้องประชาชน ดูเพื่อความบันเทิงครับช่างตัดผมเขาก็จะดูเพื่อไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพเขาจะดูวิธีการขึ้นทรงของช่างใหญ่วิธีการตัดวิธีการสไลด์มันมีเทคนิคอะไรบ้างช่างใหญ่ก็ตัดอะไรตัดตรงตัดซิกแซกตัด
อืม
point cutting deep cutting back scissor มันก็มีอยู่ 3-4 เทคนิคก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือตัดออกมาให้มันลงตัว อย่าสั้นนะค่อยๆตัดจากสั้นจากยาวไปหาสั้น ถ้าเราตัดสั้นไปแล้วนะลูกค้าขอยาวไม่ได้ใช่ไหมเราก็ค่อยๆตัดเหมือนน้ำมาค่อยๆเล็ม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 ถ้าลูกค้าบางคนก็ตัดเองที่หลีมาปั๊บตัดโชะเราคาดว่าจะได้แล้วได้คาดว่าจะได้พอดีคิ้วใช่ไหม
คิวเหินไปอยู่กลาง
พอเหินไปอยู่กลางคิ้ว ตกใจอีกเพราะฉะนั้นต้องตัดยาวๆให้ก่อนโดยเฉพาะคนที่ตัดผมด้วยตัวเองหรือให้แฟนตัดให้เนี่ยเขาจะชอบรวบผมข้างบนเนี่ยยกขึ้นมาแล้วตัดโชะตรงเนี้ย ทีเนี้ยผมเนี่ย พอมันโดนตัดไปแล้วเนี่ย มันจะมาสร้างทุยไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ตัดผมด้วยตัวเองหรือให้คนให้แฟนตัดให้กำแล้วตัดต่ำๆอย่างน้อยก็จะมีความทุยให้ช่างได้ยกทุยขึ้นบ้าง นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับผมครับบ๊ายบาย
ค่ะ